สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
และเป็นคนเดียวที่พอจะไปยืนเทียบเคียงเชิดหน้าชูตาพวกเรา
สวัสดีค่ะ โอ๊ยอายไม่กล้าไปเลยเมื่อกี้เดินเข้ามารู้สึกเลยว่าตัวเองดำไปเยอะเลย
พี่มั่นใจเบนซ์
เบนสู้
ทำไมดูวันนี้พี่ๆดูยิ้มแย้มนะคะสองท่าน
ไม่ผมเฉยๆ
เหรอคะ
เจอบ่อย
แต่อ๋อเจอบ่อย
นะ
แล้วพี่ก็ไม่เกี่ยวด้วยพี่ไม่ได้ยิ้มอะไรเลยวันนี้
ห้ามยิ้มนะ
พี่ยิ้มกับไฟพี่ยิ้มกับไฟเบน
ของเขา 2,700 อย่างเดียว 2,000 อื่นไม่ได้
ห้ากลับบ้านมีปัญหาเลยนะพี่ห้ามนะ
เบนซ์คิดจะประกวดนางงามไหมในชีวิตเคยคิดประกวดนางงามไหม
ปิดหูปิดตาไว้ค่ะ ไม่เคยเลยแต่ชอบดูประกวดนางงาม
ทำไมถึงไม่กล้า
ไม่กล้าค่ะเพราะรู้สึกว่าเป็นนางงามเนี่ยหรือว่าเวลามันมีคำว่านางงามเนาะจะต้องมีบุคลิกภาพที่สวยงามต้องเป็นคนฉลาดต้องเป็นคนแบบ สุภาพเรียบร้อยเป็นกุลสตรีอย่างนี้แล้วหนูดูดิบกะโหลกกะลามาก
เบนซ์ไม่สวยไม่สุภาพไม่เป็นกุลสตรีตรงไหน
หนูซนไม่เหมาะเลย หนูไม่มีอะไรที่ควรจะเป็นนางงามเลยค่ะ
อย่าไปพูดอย่างนั้น
นี่ดูน้องๆสิ
นี่ดูน้องๆเขามองเบนซ์ด้วยความทึ่ง
เนาะเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะสวยมาก
เอ้า
เฮ้ยคือถ้า
ปีนี้
มาถึง
โบกมือเขาต้องแบบ
อันนี้ไม่ใช่
พี่ลอง
วันนี้พอได้ได้
ง่ายๆนะไม่ใช่มาโบกกันอย่างนี้ไม่ได้
ก็ต้อง
พี่จะให้เขา
เออ
เขาซ้อมมาแล้ว
ได้
มาสอนใช่
สะบัดเฉพาะ
พี่เบน
ไหม
ดูมีหน่วย
ข้อมือ
พี่จะให้เขามา
ก้าน
เหมือนแมวกวักมา
สอนใช่ไหม
เบนซ์ไม่เป็นเบนซ์ไปทั้งแขนไม่ได้นะมันต้องสะบัดเฉพาะ
เออ
ต้องแค่
ข้อมือ
เอาเหรอคะต้องเข้ามืออย่างเดียว
นี้ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคใช่ไหมเพราะว่าถ้าสะบัดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเหนียงมันจะขยับ
อ๋อ
เขาห้าม
จริงเหรอนี่คือ
น้องขับเลยน้องขับ
เหตุผลนี้เหรอคะ
ความลับ
แต่นี่แต่เป็นนี่คือของตัวเองไงถ้าเขย่าอย่างเงี้ยโอ๊ย
อะไร
ไปหมด
เหนียงฉันเขย่าแต่ถ้าแค่นี้เก็บเหนียงได้เป็น
แล้วซ้อมท่าดีใจเอาไว้หรือยัง
ซ้อมท่านี้จ้ะ
ไหนทำกันหน่อยสิคะ
ใช่ไหมมีใครทำเนี่ย
ได้มงกุฎได้มงกุฎ
แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นนักแสดงต้องอย่างนี้นักแสดงไหนลองทำท่าดีใจสมมติประกวดได้นางงาม
จะดีแล้วค่ะ
ซ้อม
เอาดีใจเอางี้ดีกว่าให้ดีใจแบบปรุงฉัตร
นี่มันแสดงให้เห็นว่า เจ้าบทบาทแบบปรุงฉัตร
ให้ยายปรุงฉัตรดีใจจะทำไง
ยากเข้าไปอีก พี่ขวัญก็บอกแค่นี้ก็ยากอยู่แล้วนี่พูดถึงปรุงฉัตรขออนุญาตเข้าข่าวนิดนึงได้ไหมคะ
อ้าวได้ไม่กล้าทำ อ้าว
เข้าข่าวนิดนึงเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นฉากที่เชื่อว่าแม่ยกหลายๆคนรอคอย
คือ
เป็นฉากที่นางเอก จะพูดจริงไหม
เขาห่อลง
เข้าหอแหมจะขอบคุณค่ะมีศัพท์ดีเชียจะพูดว่าเสียตัวก็น่าเกลียดเป็นฉากที่นางเอกเนี่ย มีอะไรกับพระเอกแล้วแต่จริงๆแล้วมันก็ถูกใช่ไหมคะ
ผู้หญิงอ่ะ
เขาก็แต่งงานกันแล้วสามีภรรยา
น้องไบร์ท เป็นสามีภรรยาแต่งงาน
ผู้หญิงชอบ
ไม่แล้วเฮ้ย
กันถูกต้อง
สะดุดเนาะ
อันนี้
ชอบ
เอ๊ะเอ๊ะ
คือฉากนั้นเลยใช่ไหม
สะดุดเอ๊ะสะดุดอย่างเงี้ย
ฉาก love scene เลย
เบน
แล้วต้องจ้อง
ค่ะฉาก
มันแล้วทำไมคือพี่ข้องใจกับตำแหน่งของทั้งคู่
ด้วย
ค่ะ
นะพี่อะไร
ทำไมผู้หญิงอยู่
คือใ
ข้องพี่
ข้างบน
ครเสียให้ใครไม่ทราบฮะ
พูดออกมา
อ้อย ต้อง
คือผู้หญิงก็ถูกดึงลงมา
ใช่
ไม่ได้ดูนี่
อ๋อ อ๋อโดนดึงทีหลังใช่ไหม
ใช่เมื่อวานนี้ก็จะเป็นฉากหวานๆเพราะปกติเราก็จะไม่เราอาจจะติดภาพน้องชมพู่เป็นเรยาเนาะเป็นแบบร้อนแรงหน่อยแต่ว่า
แบบรุกฝ่ายรุกอะไรอย่างนี้
วันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็จะเป็นหวาน
ได้ข่าวว่าดีดาดีดาเลยเหรอ
ดีดามาก
ขึ้นหัวบีบงบีบีกัน
ขอเมาส์ชมพู่นิดนึง
ค่ะ
ในกลุ่มบีบีเนี่ยค่ะมันจะมีกลุ่มเมียแต่งใช่ไหมคะก็จะมีแบบพวกทีมงานอะไรอย่างงี้ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงคุณชมพู่เนี่ยพอจะถึงฉากนี้ขึ้นเลยเขาจะเสียตัวแล้วนะตัวเอง
อันนะ
ขำอ่ะไอ้ทีมงานบอกเธอจะดีใจอะไรนักหนาเขาบอกอ้าวก็ฉันเป็นนางเอกน้อยนะที่จะเห็นนางเอกเสียตัวในเรื่องเลยขำมากคือแบบภูมิใจ
แล้วเบนซ์อ่ะของตัวเองอ่ะ
ของหนูขึ้นหัวบีบีเลยค่ะว่านางอรุณภัยแย่งของใครไปจากฉันแล้วอย่างนี้
นี่
เราจะยอมแพ้ไม่ได้
อืม อ่ะ
อ่ะ
ลองฟังเสียงชมพู่เรื่องนี้เหรอ
นิดนึงค่ะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างค่ะ
อืม
พี่โรมเหงื่อไหลตลอดเวลาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ว่าเฉพาะฉากนี้พี่โรมเป็นคนเหงื่อเยอะมาก ฮะพี่เบนก็คือได้พี่โรมไปนานแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาของชมบ้างขอบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองติดตามดูว่าแบบ love scene ของแบบ ระหว่างคุณคงคายกับปรุงชาติกับ คงคายกับอรุณประภัยมันจะแตกต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใจนะหน้าเธอภูมิใจ หน้าเธอดูภูมิใจแบบว่ารู้สึกเลยว่าฉันจะดูแซ่บกว่า
วันนี้ขาดปากนะ
อ๋อปาก
ทาแดงอีกสีชอบมากเลย
หนูก็เกรงใจกลัวจะสามมิติออกไปอีกค่ะก็เลยหุบปากมานิดนึงนะ
มีเรื่องอะไรอีก
เรื่องน้องพลอยค่ะน้องพลอยเชอร์มาน
อืม
เราอาจจะเห็นน้องพลอยเนี่ยเวลาให้สัมภาษณ์ช่วงหลังๆนะช่วงเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจะรู้สึกปากน้องจะแอบเบี้ยวๆนิดนึง
เห็นบอกว่าเป็นเรื่อง
ที่บอกไปติดกระดุมฟัน
ติดกระดุมฟัน
ใช่ค่ะที่พี่บอกว่าดัดฟันแล้วติดกระดุมฟันแต่ว่าเบนซ์เนี่ยไปคุยกับน้องตรงๆเลยเพราะว่าเราเล่นละครด้วยกันเรื่องขุนศึกใช่ไหมคะเราก็เลยไปคุยกับน้องบอกว่าเนี่ยพี่ๆนักข่าวหรือว่าคนอื่นเขาแอบถามมาว่าตกลงน้องไปฉีดโบท็อกมาแล้วหน้าเบี้ยวหรือเปล่ามันก็เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้ว่าตกลงเธอฉีดไม่เท่ากันไหมซึ่งจริงๆพอไปนั่งคุยกับน้องเนี่ยน้องก็บอกว่าไม่ใช่เลยพี่คือหนูอะทำงานเยอะมากแล้วก็เหมือนเส้นประสาทอักเสบ
อุ้ย
นี่คือเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเท่าที่คุยกับน้องเนี่ยคือต้องเจาะเลือดไปตรวจต้องเข้าตรวจเช็คหลายสิ่งเข้าสมองทุกอย่างเลยเพราะว่าเป็นเส้นประสาทอักเสบแล้วก็เหมือนกับช่วงที่น้องทำงานเยอะๆค่ะน้องไม่สบายตัวร้อนแล้วก็อาเจียนพออาเจียนปุ๊บก็ปากจะลงมาเลยแล้วหลังจากนั้นก็คือเนี่ยพอเวลาจะพูดจะยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบี้ยว
จะใช่บางทีก็จะบังคับปากไม่ได้เนี่ยจะแอบเบี้ยวๆตลอดเวลา
แต่ก็ยังเล่นละครอะไรได้อยู่
เล่นละครได้ค่ะแต่คือเราก็อยากให้ทุกคนหายข้องใจเพราะว่าบางทีเวลาไปเมาว่าแบบเนี่ยไปทำศัลยกรรมมาแล้วเราไม่อยากให้เขาเป็นแบบนั้นไง
ดูยังไงสวยอยู่แล้ว
ไม่กำลังจะบอกว่าผู้หญิงอะไรขนาดปากเบี้ยวยังสวย
สวยมากนะเขาใส่ชุดนี้สวยมาก
ได้ฟังมีเสียงมาบ้างไหม
มีค่ะอยากมาอธิบายหลายเรื่องเลยอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงน้องพลอยค่ะ
พอคนทักก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าก็รู้ว่าคนวิจารณ์ไปทางลบซะเยอะอะไรเงี้ย หาว่าฉีดโบท็อกอะไรเงี้ยก็ ก็เลยไปตรวจว่าที่กองถ่ายบอกว่า เป็นไรเปล่าไม่สบายเปล่าคือเขาจะห่วงทางนั้นมากกว่าถ้าคนที่เขาหวังดีหรือว่าเขาคิดดีๆนะเขาก็จะแบบ ป่วยเปล่าตรวจไหมก็เลยลองไปตรวจก่อนก็ผลออกมาว่าประสาททางซีกด้านขวาอ่อนแรงกว่าด้านซ้ายแล้วก็กล้ามเนื้อมือลีบ หูได้ยินไม่เท่ากันหูข้างนี้มันอื้อๆกว่า ปลายนิ้วชาบ้างหรือว่า บางทีเกร็งจนแบบปากอันเนี้ยดึงต่ำเวลาเล่นบทที่มันต้องแสดงอารมณ์มากๆอะไรหรือว่าเวลาโดนกดดันหรือว่าเวลาที่เราแบบเครียดมากๆจะพูดละโยไปข้างนึงเลยก็คือสแกนสมองทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ฟังคุณหมออธิบายคาดเดาว่าอาจจะเกิดจากความเครียดอะไรเงี้ยเพราะว่าพลอยเองก็เล่นละครเยอะแล้วก็เจอข่าวลือที่ต้องมานั่งตอบก็เยอะมัน ก็เซ็งอะไรเงี้ยป่วยไม่ได้ป่วยนิดหน่อยก็บอกฉีดโบท็อกอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แบบเราไปบวชชีพราหมณ์ก็บอกเราไปทำแท้งในวัดคือเลยรู้สึกว่า ก็นี่ไงเลยบอกว่าสังคมมันสกปรกรู้สึกว่ามันเครียดอะไรเงี้ย
พักผ่อน
อ๋อไง
พลอยต้องพักผ่อน
ใช่ชุดใหญ่เลยเป็นไงล่ะบ่นซะ
นะฮะ และที่เขาวิจารณ์ที่เขาอะไรอย่าไปดู
ค่ะ
อย่าไปฟัง
จริงค่ะไม่เขาเครียดแล้วคือด้วยความที่แบบพอน้องมีข่าวคือด้วยข่าวเรื่องหน้าด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีเรื่องแฟนเรื่องพี่ต้าอีกว่ามีข่าวว่าจะเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันเนาะ
นั่นนี่ ต้องอย่าไปรับรู้บ้างอ่ะบางทีสิ่งที่รับรู้ไม่เป็นประโยชน์ก็อย่าไปรับรู้
เรา บางทีเนี่ยที่เบนคุยกับน้องเนี่ยน่าสงสารก็เพราะว่าอยู่ที่กองถ่ายก็เดี๋ยวมีนักข่าวมาโทรศัพท์มาถามนู่นนี่และคำถามเดิมๆซึ่งเราเข้าใจเลยเหมือนกับเขาอยู่ตรงนั้นเนาะใครๆก็อยากรู้ชีวิตเขาว่าเลิกกันหรือยังเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีมาลืออะไรกันเลิกกัน
ใช่
เขารักกันดี
รักกันดียังรักกันดีค่ะยัง
ยังหวานอยู่อะ
happy อยู่นะคะก็หายข้องใจเนาะแล้วก็ใครคิดจะแย่งพี่ต้าเสียใจนะคะยังเป็นแฟนกันอยู่นะคะ <laughs> ก็ยังดีกันอยู่นะคะอ้าว
พักผ่อนมากๆหายเร็วๆนะคะขอให้ดีขึ้นเร็ว
ใช่อยากให้หายเร็วๆนะคะ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะพี่หมิวลลิตาค่ะหายไปจากจอบ้านเราเนี่ยหลายปีเลยนะคะประมาณ3ปีได้ตอนนี้ก็ไปทำหน้าที่คุณแม่ที่ดีอยู่นะคะเลี้ยง2ลูกชายค่ะน้องแพลงต้อนกับอีตันนะคะ
โตแล้วเนี่ย
โตเป็นหนุ่มแล้วนะคะตอนนี้หลายๆคนก็คิดถึงว่าหายไปไหนอยากให้พี่ๆกลับมาเล่นละครแต่ว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกทำหน้าที่เลี้ยงลูกนะคะก็เลย
ค่ะ
พาลูกไปให้อาหารปลากระเบน
จ้า
ให้ทางไหนอะปากมันอยู่ข้างล่างนี่สงสัย
ที่
ๆเนี่ยนั่นน่ะ
อยู่เนี่ย
เออนี่
สิ
เดี๋ยวดู
เขาต้องขึ้นมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงโอ้ไม่ปากมันอย่างนั้น
ปากกระเบน
ต้องเอาปากขึ้นมาเลย
โอ้โห
นี่ปลาฉลาม
อยากเล่นบ้าง
ใช่พาไปเที่ยวกันที่สยามโอเชียนเวิลด์นะคะ
พารากอนใช่ไหมคะอ้ายอย
ใช่พารากอนค่ะ
เนี่ยเนี่ยปากมันขึ้นมา
าก ตาย
ปลากระเบน
เอา
แล้ว
โผล่ขึ้นมา
ใส่เข้าไปในปากมันเลยอะ
กระเบนจะอยู่อีกนานไหมคะจะพาลูกไปบ้าง ตายแล้วมันน่าสนุก
อ่า
น่าจะอยู่อีกนานค่ะเพราะว่าปกติเราคงไม่ได้ให้ปลาแบบนี้แน่นอนนะคะ
มาก เนอะ ค่ะ
ก็ พูดถึงละครพี่หมิวกันนะคะหลายๆคนถามถึงว่าเป็นยังไงทำไมไม่มาเล่นเลยตอนนี้ก็มีละครแล้วแต่ว่าจะเป็นละครเรื่องอะไรของใครบ้างเดี๋ยวเราไปฟังพี่หมิวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ห่างหายไปเลี้ยงลิงมา แล้วตอนเนี้ย จะส่งสวนสัตว์แล้ว แล้วก็เลยจะขอตัวมาทำงานบ้าง เรื่องของพี่นกจริยานะคะ แม่ใหญ่ที่รักนี่เป็น comedy สนุกสนาน ดูแล้วคงยิ้มยิ้ม ส่วนของพี่ไก่ก็เป็นพีเรียด ก็มีดราม่าเหมือนของพี่ไก่ ก็จะได้ไม่เหมือนกันสองเรื่อง ก็ติดตามน่าจะฉายปีหน้าละค่ะ น่าจะถ่ายปีนี้ปลายปีนี้เสร็จแล้วก็คงฉายปีหน้า
เย้
ตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ
คิดถึงคิดถึงมากเลยค่ะ จริง ๆ นะเมื่อกี้เหมือนเลี้ยงลิงสอง
แต่น่ารักนะ
จะบอกสองเลี้ยงลิงสองตัว
แต่น่ารัก
เข้าใจเลย
เริ่มจะเป็นหนุ่มแล้ว
พอเห็นแยกมาเข้าใจเลย
ลองไปพาไปเลี้ยงเสือดูดิ
จะโดนกินไปไหมคะ
ไม่ลูกเสือลิง
ลูกเสือ
อ๋อ
จริงเขายังให้นมเลย
เออ
อ่ะ
เอา
ไปป้อนนม
นี่พอพูดถึงเสือพูดถึงสัตว์ค่ะ
ไปดูต่อ
นักแสดงเราคนหนึ่งนะคะเขาก็เป็น ทำหน้าที่สอนนิสิตสัตวแพทย์จุฬาเลยนะดูดีมากคุณปอทฤษฎีค่ะ
ว้าว
เขาก็เป็นทูตองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกนะคะ เป็นมา 4 ปีแล้วนะคะ เขาก็ยังไม่คืนตำแหน่งให้ชาวบ้านเนาะเป็นตลอดเนี่ยเป็นจนหน้าจะเป็นปังคุงอยู่แล้ว หรือจริงๆเขาเลือกเพราะหน้าเป็นปังคุงก็ไม่รู้ ก็ไปช่วยพูดให้น้องๆฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสวัสดิภาพเอ้ยสวัสดิภาพสัตว์ที่ควรรู้กับปอทฤษฎี ฟังดูดีเนาะ
อืม อืม
ก็ไปพูดเรื่องการดูแลสัตว์ แล้วก็การ ไม่ทำร้ายสัตว์นะคะ
โอ
อย่างที่รายการพี่ยุทธก็เอามาออกเยอะนะ
้ ใช่ใช่
ที่เรื่องทำร้ายหมาบ้างอะไรบ้างนะคะ
ใช่ใช่
โดนตีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
พี่ปอก็เป็นหนึ่งที่คอยดูแลแล้วก็พิทักษ์สัตว์นั่นเองนะคะแหมฟังดูดีจังเลย
อืม
บอนี่ดูรายการทุกเช้า
ใช่
เหรอคะ
ตื่นเช้าไม่เหมือนบางคน
ใครเหรอ
ฮะ
ใครคะพี่
ใครอะ ใครอะแอบกัดใครอะ
ล้อเล่น ไปดูคุณแมงมุมคุณแมงมุมเมื่อกี้ลืมไป
โอเค คุณแมงมุมค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีข่าวว่ามั่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเสดอลล่าร์นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้ยินข่าวเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็เงียบไป
ตอนนั้นภายในไง
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็
โอ้
ออกมาละเรียบร้อยนะคะ ว่าตอนนี้มั่นแล้วนะคะ มาเดินแฟชั่นโชว์ด้วยกันค่ะ เป็นแฟชั่นโชว์นาฬิกาเนี่ย60
อืม
ล้าน
ว้าว
แต่ว่าแหวนที่คุณแมงมุมใส่เนี่ย
เหมือนมั่นใช่ไหมคะ
13 กะรัต
13 กะรัตเยอะไหม
น้อยมากเลย <laughs> ตาจะบอดอยู่แล้วเนี่ย หนูเข้าใจว่าแหวนเนี่ยน่าจะราคาแพงกว่านาฬิกาด้วยซ้ำอ่ะ
อื
ไปฟังเสียงเขานิดนึงนะ
ม อ่าได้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 
นะคะเชิญค่ะ
อันนี้เป็นแหวนมั่นค่ะ
อืม
โอ้โห ถามพี่ดอลล่าร์แล้วกันค่ะ
กี่กะรัตคะ
แหวนของคุณแม่ครับ
อืม
รู้สึกจะ13นะครับ
คุณแมงมุมคะเวลาใส่เนี่ยจะกังวลหรือว่าอะไรยังไงบ้าง
เนี่ยหลังจากวันนี้มันจะเริ่มกังวลแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่ได้ใส่ทุกวันนะคะ ก็ ถ้าไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใส่
แน่นอนใส่ทุกวันนี่คงลำบาก
วันใส่วันไหนบอกนะคะจะไปตัดนิ้วออกมา13 กะรัต
เอาเราก็เดี๋ยวก็ไปเรียกร้องเอาสิ
อุ้ยเยอะไปอะค่ะเกรงใจเขา
เราลากันไปด้วยภาพ
ค่ะ
ภาพอะไร
พี่โอภักจิลาค่ะเมื่อวานนี้มาเนี่ยขอเมาส์พี่โอนิดนึงนะคะเขาบอกว่าอยากจะมาโชว์กินตับกับชาวบ้านเขาแค้นไม่มีลูกสักที จริงๆก็เอามาริโอ ไม่อยากเต้นพี่โอไม่อยากเต้นค่ะเดี๋ยวดูท่าคนไม่อยากเต้นนะ
ที่เมื่อวานนี้ต้องขออนุญาตโอนะ หนูไม่อยากเต้นแต่คนอยากดูอ่ะ
ดูกิ๊บดิ
โอ้แต่
สนมาก พี่โอเร็วลุย ตกเก้าอี้หมดเลย มีอีกเดี๋ยวเต้นอีกเต้นสองรอบ
วันนี้ไม่อยากเต้นเลยนะ
ไม่อยาก
ไม่อยาก
คนเดียวเลย
สวัสดีค่ะ